ขออนุโมทนานาเจริญพรต้อนรับศรัทธาญาติโยม นะทุกคนทุกท่านนั้นนะครับที่ได้เดินทางมายังวัดอรุณราชวราราม ในช่วงนี้นะก็ได้จัดกิจกรรมเปิดโอกาสให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับได้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพแผ่นทองด้วยในปีนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนดิลกเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเก้าได้มีดำริที่จะหล่อเททองหล่อองค์หลวงพ่อแจ้งพระพุทธรูปประจำพระอารามนะครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านบนพระวิหารหลวงของวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้สำหรับหลวงพ่อแจ้งหรือว่าพระแจ้งนั้นนะเป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากประเทศลาว นะอัญเชิญมาพร้อมด้วยพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวแต่เดิมนั้นนะครับประดิษฐานอยู่ด้านในพระบรมมหาราชวัง ในการต่อมาในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชเกล้ารัชกาลที่สี่ ทรงมีพระราชดำริว่าหลวงพ่อแจ้งหรือว่าพระแจ้งนี้นะครับมีชื่อ พ้องกับพระอารามวัดอรุณราชวรารามนามเดิมว่าวัดแจ้ง จึงทรงพระกรุณาโปรดให้อัญเชิญพระแจ้งหรือว่าหลวงพ่อแจ้งที่เราเรียกติดปากกันว่าหลวงพ่อแจ้ง มาประดิษฐานอยู่ด้านบนพระวิหารหลวงของวัดอรุณราชวราราม จึงเป็นพระพุทธรูปเก่าศักดิ์สิทธิ์เคียงคู่ประจำพระอารามนับแต่นั้นมาเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนชาววัดอรุณราชวรารามตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้มากราบไหว้ขอพรนะให้สมความปรารถนาตามเรื่องต่างๆตามที่ได้เคยกล่าวหรือว่าบนเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นในปีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามหลวงพ่อพระธรรมรัตนดิลก จะได้ประกอบพิธีเททองนะด้านหน้าวัดอรุณราชวราราม นับว่าเป็นมหามงคล ในขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ วัดอรุณราชวราราม ที่ได้จะประกอบพิธีเททองพญายักษ์วัดแจ้ง ซึ่งญาติโยมหลายท่านนั้นก็คงจะคุ้นชิน นะในคำว่ายักษ์วัดแจ้งก็คือพญายักษ์วัดแจ้งที่ประดิษฐานยืนคู่อยู่ด้านหน้าประตูพระมหาพิชัยมงกุฎ พญายักษ์วัดแจ้งนี้เป็นเทพารักษ์ประจำวัดอรุณราชวราราม เป็นยักษ์นะที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยหรือจะว่าเป็นยักษ์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกก็ได้ เป็นเทพารักษ์ที่ปกปักรักษา ยังพระปางวัดอรุณราชวราราม อันเป็นพระมหาธาตุคู่พระนคร เป็นที่ประดิษฐานนะพระบรมสารีริกธาตุ ในขณะเดียวกันนั้นนะก็ยังเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนที่ได้มาขอพรกับพญายักษ์วัดแจ้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มาขอพรให้ความสำเร็จ ได้มาบนบานศาลกล่าว ทั้งจะในเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ในเรื่องการเงินการงาน รวมไปถึงเรื่องของความรักนะเมื่อมีทุกข์ก็ได้มาบอกกล่าวพญายักษ์วัดแจ้ง ที่ยืนปกปักรักษาวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะเมื่อได้บอกกล่าวแล้วสมความปรารถนา ก็จะได้มาแก้บนบานศาลกล่าวตามที่เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ เครื่องพลีต่างๆ ผลไม้มงคล ผ้าขาว ผ้าแดงนะผ้าสามสีนะแล้วก็แผ่นทองที่ปิดอยู่ที่ขาพญายักษ์วัดแจ้งนะซึ่งในปีนี้นับว่าเป็นปีประวัติศาสตร์ของวัดอรุณราชวราราม ที่จะได้ประกอบพิธีเททอง องค์หลวงพ่อแจ้ง เคียงคู่ด้วยเทพารักษ์ประจำพระอาราม ก็คือพญายักษ์วัดแจ้ง ขนาดความสูง สองเมตรสี่สิบ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมนะ ได้มาเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันเขียนแผ่นทอง จารึกชื่อนามสกุลของท่าน ซึ่งทางวัดจะได้จัดสถานที่ไว้อำนวยความสะดวก ให้ได้จารึกชื่อนามสกุลตลอดทั้งปี ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์น้อย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ญาติโยมท่านใดนะมีความประสงค์ที่จะร่วมบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ จะได้รับอานิสงส์แห่งการหล่อพระพุทธรูป หล่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้เป็นที่เคารพสักการะบูชา พร้อมด้วยหล่อพญายักษ์วัดแจ้ง เทพารักษ์ประจำพระอาราม เพื่อบันดาลดลความสุขความสวัสดีมงคล นั้นให้บังเกิด ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในพระอาราม อันมีพระปางวัดอรุณราชวราราม เป็นองค์ประธาน บารมีแห่งองค์หลวงพ่อแจ้ง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระอาราม และบารมีของเทพารักษ์ประจำพระอาราม ก็คือพญายักษ์วัดแจ้ง ได้อภิบาลรักษาท่านทั้งหลายที่ได้มาเป็นเจ้าภาพ ได้มาฝากชื่อฝากนามสกุล ไว้เป็นมงคลณวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะจงปกปักรักษาทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา เป็นผู้มีความปรารถนาสำเร็จนะให้พบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอคำว่าไม่มีจงอย่ามาบังเกิด นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเข้าพระนิพพาน ดังบทบาทพระบาลีว่าสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาธนเจตโส ขอความปรารถนาทั้งปวงของท่านจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ